สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นใบเตยหรือว่าต้นเตยที่แม่นางปลูกไว้นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆปลูกเตยเอาไว้กิน แล้วก็มารู้จักกับประโยชน์ดีๆ สรรพคุณดีๆของเตยหรือว่าใบเตยกันนะคะ แม่นางคิดว่าหลายๆครัวเรือนก็คงจะปลูกเตยเอาไว้เพื่อที่จะนำมาประกอบอาหาร หรือใช้เป็นเครื่องหอมในบ้านนะคะ ต้นเตยนั้นเป็นพืชที่คนไทยรู้จักกันมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ เพราะได้นำมาใช้ประโยชน์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะในส่วนของใบที่เราเรียกว่าใบเตยนะคะ ใบเตยนั้นสามารถที่จะนำมาห่อทำขนมหวานต่างๆได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะโก้ หรือว่าจะใช้ในส่วนของใบนำมาคั้นเอาน้ำมาผสมทำเป็นวุ้นใบเตย หรือว่านำมาต้มเป็นน้ำใบเตย เอาไว้ดื่มก็เพิ่มกลิ่นหอมได้ดีทีเดียวค่ะ ในใบเตยนั้นยังมีสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม มีทั้งแคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ยังสามารถให้พลังงานแก่ร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับประโยชน์แล้วก็สรรพคุณดีๆของเตยหรือว่าใบเตยนะคะ ที่ยังสามารถช่วยป้องกันและรักษาโรคได้มากมายเลยนะคะ เราไปรู้จักกันเลยค่ะ ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้กระหายน้ำ แก้ร้อนใน ช่วยในการขับปัสสาวะ รักษาโรคเบาหวาน ใช้รักษาโรคตับหรือว่าไตอักเสบค่ะ รักษาโรคหืดหอบ แล้วก็ยังแก้โรคหนองในได้ด้วยนะคะ แก้พิษโลหิต แก้ตานซางในเด็ก และยังช่วยละลายก้อนนิ่วในไต นอกจากนี้แล้วก็ยังใช้เป็นยาบำรุงหัวใจอีกด้วยนะคะ โดยการใช้ใบสดผสมในอาหารแล้วรับประทาน หรือจะนำใบสดมาคั้นเอาน้ำ รับประทานครั้งละ สองถึงสี่ ช้อนแกงได้อีกด้วยค่ะ นอกจากจะเป็นสมุนไพรอย่างดีแล้วนะคะ ใบเตยก็ยังเป็นเครื่องหอมที่หลายๆคนนิยมนำมาใส่ไว้ในบ้านเพื่อให้กลิ่นของเตยนั้นส่งกลิ่นหอมออกมาให้บรรยากาศในบ้านดีขึ้นนะคะ ในรถยนต์ก็หลายๆคนนำใบเตยนะคะ เอามาใส่ไว้เพื่อที่จะให้ในรถของเรานั้นมีกลิ่นหอมของใบเตยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในครัว ในห้องรับแขก หรือกระทั่งในห้องน้ำ เราก็สามารถที่จะนำใบเตยมาประดับตกแต่ง และก็ยังเพิ่มกลิ่นที่หอมของเตยเพื่อเพิ่มบรรยากาศในห้องดังกล่าวได้อีกด้วยนะคะ ต้นเตยเป็นพืชที่สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ เตยจะชอบอยู่ในที่แดดรำไร หรือว่าในที่ร่มก็สามารถที่จะปลูกเตยได้ค่ะ เขาจะแตกหน่อออกมาด้านข้างนะคะ เราสามารถที่จะแยกเอาในส่วนของหน่อหรือว่าต้นอ่อนออกมาปลูกขยายพันธุ์ได้ค่ะ ปลูกได้ไม่ยากนะคะ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วนซุยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ แม้กระทั่งในที่แฉะต้นเตยก็สามารถที่จะเกิดได้ดีนะคะ ในส่วนของใบเตยนั้น สามารถที่จะนำมาประดับตกแต่งได้ค่ะ เราปลูกเตยได้ไม่ยากนะคะ การใส่ปุ๋ย รดน้ำ การใส่ปุ๋ยสามารถที่จะใส่เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพได้ค่ะ การรดน้ำก็รดน้ำปกติเช้าเย็นได้นะคะ ต้นเตยเหมาะที่จะปลูกไว้ประจำบ้านค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมหาเตยมาปลูกไว้ในบ้านเพื่อนำมาใช้ประโยชน์กันนะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราด้วยค่ะ วันนี้ก็เอาสรรพคุณดีๆ ประโยชน์ดีๆของเตยมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ในคลิปหน้านั้นแม่นางจะมาชวนทำอะไรไปติดตามด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ